จักดกบ่ดกจนกิ่งหัก ครับ รกหมูหมัก ใส้ปลาหมัก แล้ว ครับ สวัสดีครับ กลับมาพ้อกับลุงมีคนเลี้ยงกบอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาฉีดปุ๋ยหรือฉีด บ่แม่นฉีดยาดอกครับ ฉีดปุ๋ย เป็นปุ๋ยหมักครับ ฉีดต้นบักนาว เพราะว่าบ่ได้ฉีดมา 2-3 เดือนแล้วครับ กะแนวที่ผมสิใช้ก็มี นี่ครับ เป็นรกหมู ผมหมักไว้ก็ปีกว่าแล้วครับ ผมหมักไว้บ่ถึงครึ่งถังเลย รกหมูนี่ผมก็ไปขอเขามา ก็มาหมักไว้ครับ แล้วก็มี อันนี้เป็นไส้ปลา ไส้ปลานิลหมักครับ ผมไปขอนำตลาดนัดที่เขาเฮ็ดปลาเผาขาย เขาขายปลาแล้วเขาใส่ขี้มันออกครับ ก็เลยขอเขามาหมักไว้ วิธีหมักไส้ปลา หมักรกหมูนี่ก็ พ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งในยูทูบก็มีหลายช่องอยู่ครับ ก็เฮ็ดตามที่เพิ่นบอกนะครับ แล้วก็หมักไว้ ผมหมักไว้นิดเดียวครับ บ่ถึงครึ่งถัง อันนี้ผมใส่มาปีหนึ่งแล้วครับ บักนาวก็เขียวดีครับ ดกดีครับ บักนาว ก็แนวผมใส่ก็มีรกหมูหมัก รกหมูหมัก แล้วก็ไส้ปลาหมักครับ ไส้ปลาหมัก แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ ก็เป็นนี่ครับ ขี้หมูหมัก ผมใส่สามอย่างนี่ครับ ก็ต้นบักนาวก็เขียวดีครับ ลูกดกดีครับ ผมบ่เคยได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับ ใส่แต่ไอ้สามตัว อันนี้เป็นรกหมูหมักครับ ผมใส่สองครับ บ่ต้องย้านเบิด เพราะว่าของมันเฮ็ดเองครับ ก็เฮ็ดเทื่อหนึ่งใช้ โอ้ ผมว่า 4-5 ปีก็ใช้เบิดบุ อันนี้เป็นไส้ปลาหมัก หรือรกปลานะครับ อันนี้เป็นขี้หมูหมัก เฮ็ดไว้ครึ่งถังครับ ไว้รดต้นมะนาว ผมใส่แค่นี้แหละครับ สามอันครับ สามอย่าง ใส่ได้เป็น 4-5 ปีก็บ่เบิด หมักไว้เทื่อเดียวครับ นี่เป็นมะนาวไร้เม็ดครับ มีต้นเดียวอยู่หน้าบ้าน ลูกใหญ่ครับ ถ้าบ่ห่อก็บ่ได้กินครับ ถ้าบ่ห่อก็แมงเจาะ ลูกใดห่อก็ได้กินครับ ลูกดกครับ ลงเต็มเลย แถวนี้แมงเจาะหลายครับ ต้องห่อจั่งได้กิน เบิดสเปรย์พอดีครับ ครับ รกหมูหมัก ใส้ปลาหมัก แล้วก็ขี้หมูหมัก ผมก็เอามาพ่นก็ปีหนึ่งแล้วครับ ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ก็บ่มีสารตกค้างครับ ลูกก็ดกก็ใหญ่ดีครับ ลูกใหญ่ดีครับ ลูกบักนาว เฮ็ดเทื่อหนึ่งก็ใช้ได้โดนครับ วิธีการหมักก็หาเบิ่งในยูทูบคือกันนะครับ ผมก็เบิ่งในยูทูบแล้วผมเอามาใช้ เอามาเฮ็ด ผมหมักไว้ตั้งแต่ปีกายนี่ ลูกอย่างดกเลยครับ จักดกบ่ดกจนกิ่งหัก ก็ผมพ่นทั้งบักนาวครับ <laughs> มีแต่ลูกใหญ่ๆ ครับ บักนาว ก็ปีหนึ่ง ตลอดปีหนึ่งตั้งแต่หน้าแล้งที่ผ่านมานี่ก็ใบเขียวดีครับ ตั้งแต่ผมพ่นมา ถือว่าให้ผลที่ดีครับ แล้วก็บ่แม่นว่าแต่พ่นบักนาว ผมพ่นชะอมนำ เพราะว่ามันบ่มีสารตกค้าง ก็ชะอมก็เขียวดีครับ ครับ ก็วิธีการหมัก วิธีส่วนผสมก็หาเบิ่งในยูทูบนะครับ ง่ายๆ ครับ ก็หมักถังหนึ่งก็ใช้ได้ โอ้ ถ้าผสมบักนาวแค่นี้ก็ใช้ได้หลายปีครับ 4-5 ปีครับ หมักเทื่อเดียวครับ ครับผม คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อ เทื่อมีคลิปดีๆ ก็สิได้มานำเสนอกันครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเด้อพี่น้องเอ้ย ช่องลุงบุญมีคนเลี้ยงกบครับผม มื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ